ยเลย โอ้โหยังไงตรงนี้หรือเปล่าเพื่อน ยังไง ยังไง ครับแล้วก็สวัสดีกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง BNN Spin นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Playrich กับเกม Aztec นะครับ หรือสาวถ้ำจากค่าย พี จี ก็มาอยู่ในช่วงเวลา bonus time นะครับ ก็เลยหยิบเกมนี้มาเล่นนะฮะสำหรับกลุ่ม bonus time นะครับ ก็ทำการแจ้งเกมนะครับว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะ แต่ไม่การันตีการจ่ายนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับ ก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เลยฮะ แล้วไปเจอกันในกลุ่มครับ ไปฮะ อยากอาบน้ำสาวถ้ำแล้ว ไป วันนี้ก็เอาทุนมาที่ สี่ร้อย นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ bet เท่าไหร่ดี ไปดูกันก่อนครับ อ่า สัก bet สี่ดีกว่าเนาะ ไป สี่ครับ ไปฮะ ยังไงดีวันนี้สาวถ้ำของเรานะครับ น้องจะแจกหรือเปล่า อ้าว กระตุกกระตุก ยังไงมีตัวเข้าไหม โอ้ยสิบ เจ โหย ยังไงเพื่อน มาเลยไหม อ่ะยังได้ เค อยู่ฮะ จังหวะนี้ มี เจ ไหม โอ้โห ไม่มีนะครับ อ่ะสิบมาอยู่ฮะ ยังไงมีตัวเข้าต่อไหม โอ้ย ไม่มีนะครับ โอ้ไวสวยมากฮะ ได้ตัวแพงกับตัว เค ฮะ ยังไงมีตัวเข้าไหมเขียวๆมา เขียวๆมา ได้เขียวต่อครับ จังหวะนี้แตกเป็น วาย ไปฮะ อ่ะยังมีเขียวเข้าอยู่ฮะ จังหวะนี้ได้ชมพูแน่นอนครับเพื่อนๆ สวยครับ ได้ชมพูและสิบนะครับ ยังไงยังได้ เค อยู่ฮะ เท่าไหร่เอ่ย จังหวะนี้โอ big win ไปก่อนนะ โอ้โห ต้อนรับดีเลยฮะ น้องสาวถ้ำของเรานะครับ เท่าไหร่ฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทนะครับ ชื่นใจและต้อนรับแบบนี้นะครับ ไปฮะ ลุยต่อฮะ อ่ะสิบครับ ได้สิบต่อครับ J มีไหมอ่ะยังได้ Y ครับ เชื่อม J เชื่อมเขียวฮะ ยังไงมี K เข้าไหมอ่ะยังได้ K อยู่ครับ ยังไงมี J ไหมฮะ โอ้ J ไม่มา ไม่เป็นไรฮะ ไปลุยต่อ ยังไงเพื่อน อ่ะยังได้สิบอยู่ครับ ได้ A ต่อครับ เป็นม่วงๆไหมม่วงๆ โอ้ย เป็นแดงนะครับ โอ้ไม่มีตัวเข้าด้วย Y อุตส่าห์มา ไปฮะ ไปฮะ อ่ะ Y มาครับ สิบ A K ฮะ ยังไงเพื่อน โอ้ย ต่อไว้ได้ A อยู่ครับ จังหวะนี้ครับ หมดแผงไปฮะ A หมดนะ แต่อย่างอื่นไม่หมดนะครับ อาจจะได้สิบอยู่ครับ ได้ J แน่นอนจังหวะนี้ เป็นม่วงไหมม่วงม่วงอาจจะได้ม่วงครับ จังหวะนี้แตกเป็น Y ไปฮะ มีตัวเข้าไหม มีแน่นอนครับ จังหวะนี้ได้ K ไปครับ ยังไง อ่ะยังได้ชมพูได้น้ำเงินได้สิบโอ้ยพางไปทันนะครับ big win ไปหนึ่งดอกครับเพื่อนๆ <laughs> สวยครับสวย แตกสองสวยพี่สวยครับ big win ไปอีกหนึ่งครับ ยังไงจังหวะนี้มาเลยเปล่า มาเลยเปล่า มาเลยเปล่า เดี๋ยวก่อน มาเลยเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ยเลย โอ้โหยังไงตรงนี้หรือเปล่าเพื่อน ยังไง ยังไงโอ้ยเอ้ยมา โอ้โหยังได้คิวต่ออีก สวย สวยครับ สวยครับ โอ้โหแตกสองแล้วยังได้เข้าฟรีฮะ ไปฮะ ลุยลุยลุย แหม่
ต้อนรับดีนะครับน้อง วันนี้น้อง อาบน้ำหน่อยนะวันนี้นะ อย่าเกลือนะน้องนะ ไป ยังไงเพื่อน เอาหน่อย เอาหน่อย อุ้ยไม่เป็นเค ไม่เป็นไร ไปต่อ ไปต่อ เก็บตัวคุณไปก่อนฮะ อ่ะยังได้สิบอยู่ครับ เป็นเคไหมเป็นเคไหมโอ้เป็นชมพู โอ้ยไม่มีตัวเข้า น้องอย่าทำอย่างนี้ดิ ยังไง ยังไง อุ้ยต้องหมุนแล้วอะยังไง โอ้ยหมุนสุดท้าย ยังยังได้เคอยู่ครับ ยังไงมีตัวเข้าไหม โอเคครับ ยังได้สิบได้เออยู่ฮะ ได้ม่วงด้วยครับ ยังไง โอ้ยยังได้คิวอยู่ฮะ โอ้ย มาแตกไม้สุดท้าย ไม่ใช่แตกไม้สุดท้าย หมุนสุดท้าย โอ้โห เท่าไหร่ครับ จังหวะนี้เมกะไปฮะ ลงมา super mega ไปแล้วครับ ยังไงฮะ น้องสาวท่าของเรา อุ้ย สามร้อยห้าบาท นะครับ
ว้าว
ต้อนรับดีอยู่ฮะ
น้องเขาต้อนรับดีอยู่นะครับ ทศวินอยู่ที่สามร้อยสิบบาท นะครับ ต้อนรับดีอยู่นะ ยังไงต่อดีกว่า ไป ต่อไหมเพื่อน เนาะไปต่อดีกว่าเนาะไป ยังไงเดี๋ยวขยับเบ็ดสักหน่อยดีกว่า เจ็ดไหม ไม่เอาดีกว่า แปดดีกว่าแปด ไปแปดลุย โอเคได้เจมาถึงเปิดเลยยังไง ยังไงไหลๆหน่อยสิบช่องหนึ่งมาไม่มานะครับ ยังไงเพื่อนม่วงๆโอ้โหม่วงสวยมาก โอ้ย โอ้ยเบ็ดแปด โอ้ยขยับบิดทุกทีเลยอะ ขยับเบ็ดทีไรเรียบร้อยทุกทีเลยอะเพื่อนๆยังไงเนี่ย โอ้ยได้สิบอยู่ฮะ scatter มาเลยสองตัวมา โอ้ยมาตัวเดียว โอ้ยสมพรปางจริง <laughs> ยังไง ยังไง โอ้ยมันเงียบอ่ะ เฮ้ยเอาหน่อย เอาหน่อยผมขยับไปแล้วนะ เอาหน่อยเอาหน่อยยังได้อยู่ได้แดงอยู่ ยังโอ้ยตัวแพงโอ้ย ยังไงยังไงชมพูยังไง เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน นานๆจะกลับมาที โอเคมีตัวเข้าปะไม่มีนะครับ ยังไง อืม เบ็ดสิบแล้วนะเพื่อน เบ็ดสิบแล้วนะเพื่อน เอาหน่อยวะ มาวะเอาหน่อยวะยังไงเอโอ้ย สามสิบแล้วนะเพื่อน ยังไง A โอ้โห สิบก็มา ยังไงเพื่อน J ไป J มา J สวยฮะสวยแต่เป็น Y ไปครับจังหวะนี้มีตัวเข้าแน่นอนครับม่วง K ยังไงสองร้อยเจ็ดบาทยังไงดอกเขียวเข้าจังหวะนี้แปดร้อยหกสิบสี่บาทเพื่อน ต่อไหม
ว้าว
เต็มเม็ดเต็มเหนียว หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งบาทเลขสวยด้วย นะครับแตกนอกไป นะ พอนะครับ สำหรับวันนี้สาวถ้ำของเรานะครับอาบน้ำเรียบร้อย นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการกลุ่ม Bonus Time นะครับก็ ลิงก์ไล่ลิงก์ลูกทุยลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วไปเจอกันในกลุ่มนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ BNN SPIN ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วไปเจอกัน